จ้า บอกแล้วนะนี่ของดี
เด็กปิดอีก
สุดยอดเลยแม่
ยะ
มันมีต่อไหมไม่รู้
นั่นนะมันมุดมุดอยู่ใช่ไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วรถ
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ล้นล้นเต็มเต็มเต็ม gripper เต็ม gripper
เปิดอยู่นั่นนะ
เอากงก่อน
ลงไป
เอาเรือมาดิ
เออ
ฮะ
เอาเรือมา
อุ้ย
นี่ขึ้นตรงนี้ได้
เอาเรือไปปะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องข้างๆ
ไม่ไป
กลัวตรงนี้อย่างเดียวไง
พี่งั้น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 ขึ้นเลยนะงั้นขึ้นนะ
งัดงัดงัดหัวลอยงัดหัวลอยก่อน
ไม่ใช่กลัวตรงนี้อย่างเดียว
งัดหัวลอยก่อน
วนมุดใช่ไหมเอ้ย
เดี๋ยวกวน เดี๋ยวกวนนั่นก็ต้องถือหนึ่งไทยให้ดีวะไม่ไม่ไหนใจ
เอ้ยมันมีโต๊ะนะในตรงนี้
นั่นวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไทยให้ว่าอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ข้าวข้าวกวน
ปงเด้งปงเด้ง
กวนกวนลองดูดิวะ
เอาดูดู
กวนดีความว่าเราถูกไทย
ใหญ่ตรงนี้ ใหญ่ที่ได้เลย เป็นนี่ องแดง องแดง ใหญ่ คิปเปอร์
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยเว้ยอุ้ยจับ โอ้ยยอดเลย อืมไม่ถ่ายเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายคนตกถ่ายแต่ปลาหน่อยเดียว อุ้ยเฮ้ย นี่
ดูดิกี่กี่
อืม
สามโล
นี่ยังมันตึกยุ่งกัน อุ้ยอุ้ย จังหวะไม่ทันเลยขึ้นตอนขึ้นน้ำเลยดิ
คงคงส้ม
สี่โลโอ้ได้ได้คนได้ได้ได้คนนี่เอามาเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเออเอาเอาเอามาเอามาเอามาในเอามาในเอามาในคนเอามาในคนเอามาในคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย นี่อันนี้ยึดเลยไหมก่อนนี่เหลือได้เลย อืม
เปียกไง
หมดแล้วหมดแล้ว
มือสั่นอยู่
โอ้โห ไกล